สะกดตัวท้าย
ครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิมาอัดคลิปวิดีโอสาธิตการอ่านหนังสือแบบสมัยโบราณครับ โดยนี่ปู่อาหมวยนี่แหละครับ นี่ปู่อาหมวยนี่ครับ ชื่อว่าปู่กองมา ก้องเวหาครับ เป็นหนุ่มผู้ไทยกาฬสินธุ์ครับ <laughs> หนุ่มผู้ไทยใจเกินร้อย <laughs> อันนี้ก็เป็นย่า ย่านี่แม่นผู้ลาวร้อยเอ็ด มาเป็นไพร่ผู้ไทย ปู่อาหมวยนี่ ปีนี้ก็ 98 ปีแล้วเด้นี่ 98 ปีแล้ว เดี๋ยวจะให้ปู่ลองอ่านหนังสือแบบสมัยโบราณเนาะ เฮาสิได้ฮู้ว่าสมัยโบราณเขาเจ้าอ่านหนังสือจั่งใด อันแรกก็สิเป็นเรื่องการนับเลข เอาเลยปู่ บัดนี้เอาเลย เอา เริ่มเลยบัดนี้
เริ่ม เริ่ม อันนี้
เออ เอาเลย
กึ่งงอใส่หอนอหนึ่ง
กึ่งงอใส่หอนอหนึ่งติ
กองอใส่สอสอง
กองงอใส่สอสอง
กาบมอใส่สอสาม
โอ้ สะกดจั่งซั่นเด้อพี่น้อง
สระอีสอสี่ สระอาหอห้า กกกอใส่หอหก
เออ
เกตจอใส่จอเจ็ด เกตดอ เกตดอใส่จอเจ็ด
เออ
แกดดอใส่ปอแปด
เดี๋ยว ว่าไหนก่อนนี่ แกด
แกดดอ
<laughs> แกดดอ
แกดดอใส่ปอแปด
โอ้ สะกดแต่อยู่หัวพี่น้อง
สระเอากอเก้า กิบบอใส่สอ 10
โอ้ เออ
กิบบอนี่
เออ อันนี้สะกดว่าไดก่อน 10 นี่
กิบบอใส่สอ
โอ้ 10 กิบบอใส่สอ 10
11 ก็ว่า 11
เออ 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 โอ้ เดี๋ยว ยัง โอ้ เดี๋ยวมาทวนก่อนพี่น้อง มาทวนก่อน ไอ้เพิ่น อันนี้คือ เพิ่นว่าเพิ่นจบ อันปู่หมวยนี่ก็จบ ป.4 เด้ครับ จบ ป.4 ตั้งแต่สมัยเพิ่นเกิด 2467 เนาะ คัน 10 ปีบวกไปอีก 10 ปีก็ต้องเป็นประมาณ พ.ศ. 2477 ประมาณนี้ 247 เป็นโรงเรียนวัดซะบ่พ่อ ฮะ พ่อ เรียนโรงเรียนวัดซะบ่
โรงเรียนวัดบ่ โรงเรียนวัด
โอ้ สมัยนั้นมันบ่มีโรงเรียนอีหลีดอกเนาะ
โรงเรียนวัด
เป็นโรงเรียนวัดติ
โรงเรียนวัด วัดยาคูแก้วพู้นแหล้ว
ติ บัดนี้ครูสอนพ่อนี่เป็นอิหยังก็ เป็นครูทหารบ่ อิหยังก็ ครูทหาร
ครูสอนเป็นทหารบ่
ฮะ
ครูสอนเจ้าเป็นครูทหารบ่
ครูทหารเลิกออกจากทหารมา
โอ้
มาเป็นครู
เออ เป็นทหารมาก่อน
สอน
เพิ่นพา
ครูสุบิน นามสกุลโอสะคัง
โอ้ ครูสุบิน
ครูสุบิน
เออ นามสกุล
นามสกุลโอสะคัง
โอ้โห จำได้ อันนี้หมายถึงอยู่บ้านหนองอีบุตรเด้อนี่เด้อ
อำเภอบัวขาว
โอ้ แต่ว่ามันไปปู่เพิ่นนี่เป็นนักเรียนอยู่บ้านหนองอีบุตร ไอ้ตำบลห้วยผึ้งเนาะ สมัยเนาะ ตำบลห้วยผึ้งสมัยนั้น โอ้ สะกดจั่งซั่นเป็นตาอยากหัว
เฒ่า โอ้ เฒ่าครูนวลคนบ้านสามขามาสอน จั่งได้ออกวัด
เอาบัดนี้เอาอีกดู อัน พออีกจักหน่อยดูบัดนี้ เอาลองดูบัดนี้
นี่ กายยอใส่ตอตาย
โอ้ คำว่าตายพี่น้อง เพิ่นสะกดว่า
ตาย กายยอใส่ตอตาย
เพิ่นสะกดว่ากายยอ
กิน นอใส่กอกิน เฮากินข้าวกินน้ำ กิน นอใส่กอกิน
เออ
เฮาสินอน กอนนอใส่นอนอน
<laughs>
สระเอาใส่เช้า แกงงอใส่ลอแลง
โอ้
แข็งแรงแฮงใหญ่นี่ แกงงอใส่ลอแลง
เออ อันนี้เพิ่นสะกดว่าแกง แกงงอพี่น้อง
แกงงอใส่ลอแลง
แกงงอ
คนแข็งแรง เอาต้นไม้น่ะ กนนอใส่ตอต้น
<laughs>
ไม้ก็ว่าไม้อยู่
เออ
บ่ลูกก็กูกอใส่ลอลูก
<laughs> ลูกนี่ว่าเอาใหม่ดู ลูกนี่เอาใหม่ดู
กูกอใส่ลอลูก
กก
กุก กุก กุกกอใส่ลอลูก กุกสระอู
กุกกู
กุกกอ
กุก
กุก
สระอู กูกอใส่ลอลูก
กุก
กนนอใส่กอกน
กูใส่ลอ
สระเอาใส่มอเมา
ใส่ลอลูก
โอ้ย
นาก็ว่านาอยู่ เมาก็ว่า
แต่เมา หัวพี่น้องเนาะ สมัยตะกี้เพิ่นสอนกันสะกด มันจะหัวสะกดอ่านหนังสือนี่ โอ้ เก่ง เก่ง เก่งอยู่ จบ ป.4 นี่
90 กว่าปี
เพิ่นก็อ่านหนังสือได้เบิดเด้ปู่นี่ นำหมู่นี่ นำปฏิทินนี่อ่านได้เบิดนำหมู่นี่ครับ อันนี้ก็อ่านได้นี่ นี่ลองดูนี่
แม่นหยัง
นี่ อ่านดูนี่ นี่
อันนั้น อุบัติเหตุ
อันนี้
ฉุกเฉิน
เออ อุบัติเหตุฉุกเฉิน เออ อ่านได้พี่น้อง โอ้ นี่หลักสูตรเมื่อสมัยประมาณเกือบ 90 ปีมาแล้ว ตอนนี้เพิ่น 98 โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
บัญญัติไตรยางศ์ เฮ็ดได้เบิด
เฮ็ดเลขก็ได้ เลข ฮู้จักว่าเลขเศษส่วน
ตารางสอน
เออ
เฮ็ดเป็นหมด
เออ โอ้ มันลืมมาซื่อ เฮ็ดเป็นเบิด
ลืม เราลืม
เออ อันนี้ย่าคือกัน นี่ก็อ่านหนังสือได้เบิดอะ ย่าก็
ลูกบุญเลิศก็เก่งคือกัน
71 ปี
74
คันพ่อแม่
เออ 74
คันพ่อแม่บ่ถูก 74 เป็นเจ้าเป็นนายหมด
เออ แต่ว่าอันผู้ย่า 74 ก็อ่านได้เบิดละ อ่านได้เก่งกว่าปู่อีก แต่ว่าผู้นี้นะ อันแปลกนี่ แปลร้อยแล้วอ่านหนังสือได้อยู่พี่น้องนี่ โอ้ เอา คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ